ลีโอ ลีโอ ลีโอเปิดประตูหน่อยลีโอ ลีโออยู่ไหมลีโอ เปิดประตูหน่อย นี่ลีโอเป็นไรอะลีโอ ลีโอ ฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะ เพื่อนหนูเป็นลมค่ะ
จากที่น้องลีโอมาตรวจเชื้อโควิด-19 ผลออกมาเป็น negative ไม่ติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ต่อจากนี้ก็ขอให้น้องลีโอเนี่ยดูแลสุขภาพโดยการใส่แมสตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆนะคะ
ลีโอ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนลีโอใส่แมสนะ ขั้นตอนแรกลีโอต้องเอาด้านขาวใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็กดตรงลวดให้ปิดจมูกให้หมดเลย แล้วพอถึงเวลาถอดออกลีโอควรจับตรงสายแทนการไปจับตัวของแมส แล้วเวลาเราเจอกันเราควรห่างกัน 2 เมตร แล้วไม่ใช้การกอดหรือจับมือ เราควรใช้การไหว้แทน เนื่องจากจะช่วยลดปัญหาการติดโควิดแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย